สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเนาะพัดลมไอเย็นนะครับ ยี่ห้อหนึ่งเนาะ นะครับเราไม่ได้สปอนเซอร์แต่นี่ผมสั่งจาก ลาซาด้า นะครับ ราคาเรามาดูกันราคาที่ผมสั่งนะครับ ราคาก็คือ 1,179 บาทนะครับเพิ่งมาส่งวันนี้นะครับ เพราะว่าเขาได้รับออเดอร์วันที่ 25 นะครับที่ผมสั่งไป นะครับ25 พฤษภาคม 2563 นะครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนเลยครับเลยมารีวิวนะครับ ก็ดูสภาพ โดยรวมเนาะ สภาพโดยรวมนะครับของพัดลมไอเย็นของกล่องเนาะดูจากกล่องขนส่ง นะครับขนส่งส่งมาได้ถือว่าโอเคครับกล่องไม่มี บุบไม่มีแตกนะครับถือว่าสภาพโดยรวมโอเคนะครับ ทีนี้เรามาแกะนี่ดูก่อนนะครับ ก็แกะไอตัวใบ ข้อมูลนะครับในการส่งออกก่อน ขออภัยด้วยนะครับถ้า มันไม่ชัดเจนเพราะใช้มือเดียว เอกสารออกมาก่อนนะครับ นะครับเป็นเอกสาร อันนี้เห็นในเว็บนะครับบอกว่ารับประกัน1ปีนะครับพัดลมไอเย็นตัวนี้เนาะมีการรับประกัน1ปี นะครับ ดีราคามันถูกครับเลยซื้อช่วงนี้มันร้อนจัด แกะออกเลยนะครับ กระดาษกาวก็แปะไว้ดีมากเลยครับแกะยาก หลังจากเราแกะนี่เสร็จนะครับแล้วก็ค่อยๆเลื่อนนี่ออกมา บางทีเรา มาอยู่นี่บางทีเราอาจจะกลับบ้านนะครับเราอาจจะต้องได้ขนย้ายจะต้องใช้กล่องเดิม นะครับในการขนย้ายนะ โอเคครับใส่รัดออกเรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาแกะเทปตรงนี้นะครับ เทปตรงนี้ออกนะครับ ขีดตรงนี้ออกเลยครับ ครับ ตรงนี้ด้วย นะครับพอแกะเข้ามาในกล่องนะครับก็จะมี เนาะของที่เขาแถมมานะครับ ของที่เขาแถมมาก็จะมีคู่มือ นะครับแล้วก็มีล้อ สี่ล้อนะครับ ติดกับตัวพัดลมไอเย็น นะครับแล้วก็มีขวดที่ไว้เติมน้ำนะครับใส่ช่องฟิต ครับเอาไม่แช่แล้วก็เติมน้ำใส่เข้าไปในตัวพัดลมไอเย็นนะครับ มีสี่อันครับของครบครับโอเคของมาครบครับ คู่มือมีโอเคครับ เอาออกมาครับทีนี้ก็จะเป็นพัดลมข้างในนะครับ วางให้ก่อน ทีนี้พัดลมนะครับ จะเอาพัดลมออกแล้ว ขออนุญาตหยุดไว้แป๊บหนึ่งครับพอดีถ่ายมือเดียวนะครับ ขออนุญาตยกอันนี้ออกจากลังก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับ ทีนี้เรายกออกจากลังเสร็จมันก็จะมีถุงคลุมนะครับ เดี๋ยวเราถุงคลุมออกก่อน เนาะถุงคลุมออกก่อนนะครับเก็บไว้ครับ ตอนกลับบ้านเราก็จะได้แพ็คตัวนี้นะครับกลับบ้านกันกระแทกไป ในตัวนะครับ โอเค นะครับทีนี้มาดูที่ตัวนะครับ ไอตัวคีบเขาก็จะซีล ตัวปรับคีบให้ลมนะครับ ปรับทิศทางลมให้โดนตัวเราหรือว่าแงนขึ้นหรือแงนลงนะครับเขาก็แพ็คมาอย่างดีติดกาวอย่างดีครับ มาดูสภาพโดยรวมของตัวเครื่อง ตัวเครื่องโอเคครับสมบูรณ์ดีไม่มีรอย แตกแล้วก็รอยกระแทกนะครับ ข้างบนก็จะเป็น ช่องนะครับช่องในการเติมน้ำ นะครับ ช่องในการเติมน้ำนะครับ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์เนาะในการใช้งานมัน อันนี้ง่ายๆครับก็จะมีโหมดอันนี้ก็คือปรับให้มันสวิงก็คือคีบ ตรงนี้นะครับมันก็จะสวิงขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ลงนะครับอันนี้ก็จะปรับความแรงของลม ก็จะมี off มี low มี mid มี high นะครับ ก็อันนี้เป็นปุ่ม cooling นะครับ โดยการใช้น้ำเนาะมันก็จะมีโหมดธรรมดาก็คือไม่ใช้น้ำนะครับแต่ถ้าเราใช้น้ำเราก็กดตัวนี้นะครับ มันก็จะทำงานนะครับไอ้น้ำก็จะเข้ามาแล้วก็เป่าผ่านแผง ครับ แกะเลยครับ ว่ายังไงก็ต้องได้ใช้ อยู่แล้วนะครับ โอเคครับสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระดับนะครับในการเติมน้ำก็จะมี มินแล้วก็แม็กนะครับมินก็คือต่ำสุดแม็กก็คือสูงสุด เนาะเดี๋ยวเรามาดูคู่มือก่อนนะครับว่าต้องทำอะไรบ้าง ศึกษาคู่มือก่อนนะครับ เพราะว่าก่อนจะใช้อะไรนะครับแนะนำให้ศึกษาคู่มือก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ มันก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆนะครับของ การใช้งานนะครับ เนาะ มันจะมีบอกแผงรังผึ้งก็อยู่ข้างหลังนะครับ ก็จะมีตัว ล็อกถังอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เจลคูใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถังเก็บน้ำครับ ควรปิดเครื่องนะครับก็ควรระวังก็คือในการเติมน้ำเนี่ย ควรปิดเครื่องก่อนใช้งานนะครับแล้วก็ดึงฝา ที่เปิดช่องเก็บน้ำที่อยู่บริเวณด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ออกนะครับคือตรงไหน คือตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้ขันอยู่ล็อกอยู่นะครับ ปิดได้นะครับ บิดขึ้นแล้วก็ดึงออกมานะครับข้างในก็จะเห็นนะครับมันก็จะเป็นเหมือน มอเตอร์นะครับที่จะดึงน้ำนะครับให้เวียนลงมาที่แผงนี้ แล้วก็พัดลมก็จะดูดไอเย็นตรงนี้นะครับเป่าเข้ามานะครับหลักการทำงานมีแค่นั้นครับ ก็โดยรวมสั่งจาก ลาซาด้า มา สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคครับสมราคา นะครับ เดี๋ยวผมประกอบล้อนะครับอันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับรอตู้เย็นอยู่ตู้เย็นสั่งอยู่นะครับยังไม่มา สั่ง ลาซาด้า เหมือนกันนะครับแต่เป็นเก็บเงินปลายทาง แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ได้นอนนะครับไอ้พัดลมลงก่อนนะครับเพื่อจะใส่ล้อนะครับล้อก็ใส่ง่ายครับใส่เข้าไปเลย นะครับดันเข้าไป จะแน่นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางโทรศัพท์นะครับแป๊บ เพราะว่าถ้าไม่วางประกอบยากครับ ตั้งกล้องแป๊บนึงครับ โอเคครับ ใส่ล้อมันเลยครับ ต้องใช้2มือนะครับเพราะว่ามันต้องออกแรงนะครับแล้วก็ดันเข้าไปนะครับดันล้อเข้าไปให้แน่นนะครับ นี่นะ เข้าไปแน่นแล้วก็ดัน นะครับเข้าไป โอเคครับ ผมประกอบล้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะตั้งตัวเครื่องขึ้นมา ครับทีนี้พัดลมเราก็ สามารถเคลื่อนที่ได้แล้วครับ เคลื่อนที่ได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะลอง นะครับเติมน้ำนะครับเติมน้ำเข้า ตรงนี้ก่อน นะครับเอาน้ำมาใส่ก่อน นะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน นี่นะครับผมจะใช้น้ำตัวนี้นะครับในการเติม ก็เติมเข้าไปแล้วครับ นะครับทีนี้เราก็ ดูข้างหน้าครับ ดูข้างหน้าว่า มันได้ระดับไหม ต้องดันเข้ามาก่อนนะครับถึงจะได้เห็นระดับว่าน้ำมันเท่าไหร่ ขออนุญาตดันแป๊บหนึ่งครับ ปั๊บ ก็เดี๋ยวนี้ระดับน้ำนะครับ1ขวดก็จะอยู่ประมาณ2ขีดหน่อยๆนะครับแสดงว่าเราต้องเติมประมาณ2ขวดนะครับ2ขวดของ 1.5 ลิตรนะครับ โอเค เดี๋ยวเติมน้ำให้เต็มแป๊บหนึ่งครับแล้วถ่ายอีกทีครับ นะครับผมก็ได้เติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับ2ขวดก็คือ3ลิตรพอดี นะครับทีนี้เราก็จะปิดนะครับ ปิดแล้วก็ล็อกไว้ นะครับใช้ง่ายครับแล้วก็หมุนตัวเครื่องมานะครับแล้วก็ดูระดับอยู่ที่3ลิตรพอดีเป๊ะเลยนะครับขีดบนข้างล่างเติมน้ำ3ลิตรพอดีเลย ทีนี้ มาใช้งานกันครับเพราะว่าอันนี้ยังไม่มีตู้เย็นมานะครับเราเติมน้ำแล้วก็แช่ตู้เย็นให้มันฟิตให้มันแข็งนะครับ ก็ค่อยเอามาใช้นะครับอันนี้ตู้เย็นไม่มาครับก็เลยรีวิวตัวนี้ไปก่อน นะโอเคครับมาดูวิธีการใช้งานครับ ทีนี้เราก็จะใช้งานนะครับเสียบปลั๊กกันเลย ปลั๊กเสร็จนะครับทีนี้เปิดที่ปุ่ม นะครับ on ปั๊บ เดี๋ยวนะครับ นี่เราเปิดนะครับ เปิดสวิตช์ออนนะครับ ก็จะมีความ ของลมเนาะ อันนี้เราให้น้ำนะครับ เนาะ อันนี้เบอร์1นะครับ เบอร์2นะครับ แล้วก็สูงสุดเลยครับ ไฮ นะครับ อันนี้เราปรับให้มันเป็นสวิงด้วยนะครับ ก็คีบข้างในนะครับ มันจะสวิงนะครับ แต่ข้างหน้าไม่สวิงนะ ครับ ข้างหน้าคือเราปรับเอานะครับ ปรับเอาตามแรงลม นี่นะครับ ปรับ ทีนี้เรามาดูข้างหลังนะครับ เรามาดูข้างหลังมัน นะครับ นี่นะครับ พอเรานั้นเสร็จนะครับ น้ำ ตัวนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ด้านบน นี่มาอยู่ด้านบนนะครับ เพื่อมันจะเวียนนะครับ เวียนเป็นน้ำล้นนะครับ ลงตรงนี้ นี่นะ นี่นะครับ มันล้นลงตรงนี้นะครับ ที่มันดูดขึ้นมาจากน้ำที่เราเติมเมื่อกี้จากข้างล่างนะครับ มันจะขึ้นมาข้างบนแล้วก็เวียนลงช่องนี้ นะครับ เป็น3ช่อง เนาะ แล้วก็น้ำมันก็จะเวียนผ่านแผงตัวนี้ลงมานะครับ แล้วก็มาลงที่อ่างรองน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไม่มีไอตัว นั้นนะครับ ตัวเจลเนาะของเราตู้เย็นไม่มาครับ มันก็เลย ยังไม่อันนั้นไปเท่าไหร่ นะครับ ก็โดยรวมนะครับที่ซื้อมาจาก ลาซาด้า ก็ถือว่า โอเคครับ ใช้งานได้นะครับ แต่ ถามว่าเย็นไหมมันไม่มีน้ำเย็นนะครับ มันเลยไม่เย็นเท่าไหร่นะครับ มันต้องมีน้ำเย็นด้วยถึงจะเย็น เดี๋ยวนี้เราได้ตู้เย็นเดี๋ยว เราค่อย รีวิวเพิ่มเติมนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับในการ ติดตามรับชมนะครับจนจบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการอัดคลิปนะครับ ในครั้งต่อๆไป สวัสดีครับ